โอ้ยคือจำบ่ได้บัดนี้ ไป สวัสดีพี่น้อง สวัสดีป้าลุง
เป็นยังก็ตวนสวัสดีปะลุง
พาหลานสาวมาเบิ่งตูบน้อยเจ๊ต่วนพี่น้อง เป็นตาอยู่บ่ลอยแน่ไปเบิ่งดู ฮะ
มันเกือบเป็นตัวอยู่แล้วทั้งสองคนกัน
ฮะ
มันก็เป็นตัวอยู่อยู่ของมันสิหกหกของมันเที่ยงหน่อยบัดคล้องบัดบักลานกับหกหกแล้วเนาะ
<laughs> ของมีแต่ของเน่าๆนะ
เออเที่ยงหน่อยคล้องอะไร
<coughs> อะไร ตวน มึงเอามาเลยเห็ดพอนี่ เห็นแต่สะมันพี่น้อง
น่ากูไปหากับพี่ได้มัน
อุ้ยอุ้ยฮะ ลายบ่ ได้ลายบ่ ฮะ เดี๋ยวจะไปเบิ่ง อันปลูกแล้วบ่หาแน่มาอ้อมบ่แหละ
หัวไปมันจะกิน
เอาบ่กินมันก็เหยียบ สบายดีเด้อทุกคน
ชอบเอา
ก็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  สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องจ๋า
ทางน้องมาทาง
พาเบิ่งที่ชีวิตเจต่วน กินอยู่ ตามกองพรพี่น้องเอ้ย
กินตามความ
<laughs> ตามกระดูก <laughs> พี่น้องมองว่า เฮ้ยอยู่ได้ไงคนหัวลุกแล้วอย่างนั้นน่ะ โยบลูกจังได
ไปพี่น้อง
มึงขึ้นก็บูมก็บัวลุงมึงบัวจะเขื่อน
ปลูกหอม
ไผ่กระดับ
สามสามบ่อนเผากับหนึ่งหม่องพังสิว่าไหนได้สะพี่น้องในตีตีเทียงค่ะ สิบ่กินกับกระดูกจังได๋สะ เรื่องจริงอาย โอ้ย
เอาบริคุดบ่นี่เฮ้ย
เรื่องจริงไง
คือตื่นแท้นี่
นั่งปลูกผักที่คอน้ำหนองโพสีหมูเสานี่พี่น้อง
จับมือจับสิเอาดินมือปลูก
ปลูกยามแรง เอาน้ำขึ้นมาหดเด้อฮะ
ยำสิกินมันเป็นนะ เนาะ
อันนี้จะปลูก
ให้ใส่สบายอีตู่
จะปลูกเลยนี่นะ
ไอ้ตุ๋ยให้กิน
บ่เฮ้ย
เนาะไอ้ตุ๋ย
เอาลงได้นี่นะ ก็คือห่างอยู่เทิงพี่ชันนะ
ใช่
เออ
เอออันนี้ ควรควรมาด้วยมัน
ไอ้ห่า
ควรดินมันหน่อย
ควรไหนมันยังน้อยแต่
มันเจ็บนะ
โอ้ย
ควรนั่นควรรอบๆนั่น เออจังสั่นแหละ
มันก็สิออกซะแล้วเนาะ
อืม
ตาย
ไอ้บ้านไปหาน่ะได้ได้ก็ห้าไปอีกบ่
ไปหานะ
อ่ะ
ได้
ในหมู่หนึ่ง
หมูน้อยๆนะ
เออได้เท่าน่ะ
อยู่ ไปบังคับนะบ่เห็นได้ หาหากมาเนี่ย
ก็ได้แล้วก็ไปหานะได้เข้าไปแต่เช้า
อืม มันก็บ่ทันกันแหละเสร็จสวย
หมูกี่กันห้าคน
บ้านบ่มึงได้นะ
โอ้ยบานกัน
บางเช้านี่จุ้มค่อยไปบางเช้านี่นะ
โอ้
ยามสิกินเลย
ได้
หนึ่งข้าวแล้วตวน
อืมกินเย็น
โอ้ยคำเลยยังไม่ได้หนึ่งอยู่
กินเย็น
อ้าว สองเถาสเตะข้าวเย็นวันอีร้อยละหนึ่งเละเละจังเดี๋ยวชวนมันมา
โอ้ดอกเห็นว่าอะไรก็ได้ตั้ง
โหมันหนึ่งเขา
โตน
<laughs> อ้าว
งก
ตั้งโตหอม
ก็มันอยู่ที่เฮือนมันไม่ได้เห็ดยังเลย กูไปเอ็นธุระในเมืองมาผ่าพ้นตกแต่น้องนักเขียนออกมาหอดนั่นเทียงคูโน
ปลา
ฝนแห้งแห้ง ความมาว่าบ่มีพ้นจากเม็ดทางนี้น่ะ
บ่มี
<coughs>
ร้อย
ไอ้วันอายุเท่าใดก็ไอ้วัน
ประมาณสี่สิบห้า
ขี่นี่ฮอดซะบ่
สี่สิบสาม
อืม
สี่สิบสี่
มึงน่ะสี่สิบสี่เรียนกันปีเดียวหนึ่ง
สี่สิบสี่
บ่ตวน มึงคือเฒ่าได้ซะ
ว่ามันเข่าเนาะเขียนตรงนี้
ไอ้วันยันมาลงน้องด้วย
ไม่ใหญ่
โอเค
แม่ไม่ใหญ่นะเจ็ดเจ็ดสิบหัวเราได้แขวหลอนนี่นะ
เออเพิ่น
ขนาดเผาแล้วแหละแล้วยังแขวเรายังดีอยู่
ว้ายแขนไม่ร้อนแต่
อืม
กะโหลกเด้อแขวมันใหญ่ยังดีก็ได้พระเจ้ต่วนเพราะว่าสี่สี่สิบอันสองสี่สิบสามแขวว่าบ่มีนะ
ว้าย
กูอยากเจ็ดสิบกูอยากบ่มีจักเล็ดเดียวเอา
เขียวแม่ง
อีเหนา
บ่ได้ผู้เฒ่ารุ่นก้อนนะเขาเคี่ยวเขาเคี่ยวหมากนะแขวบ่แมงเด้
คันมันยืนขึ้นไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มันยืนขึ้นไม่ใหญ่ยันบ่มีจักเล็ดอยู่
แขวบ่แมง บ่แน่นเฮ้ยนี่เจ้านั่นนะนี่
อืม
ควรดินมันน่ะนะ อืมอืมควรแบบนี้แล้วเอามันพุ่นขี้งัวเด้อมาใส่เด้อ เอามาใส่โลดพุ่นนะ
ติดแล้วนี่นะลุงวัน
อีกแล้วของมันสิย่างหึง
แต่ว่าคันน้องเขาเด้ออันนี้พี่น้องเด้อ มาปลูกกินอยู่ที่ของของข้าเจ้า แต่ข้าเจ้ากับบ่ห่วงดอก
กินน้ำกันแหละ
กินน้ำการ เดี๋ยวจะไปเบิ่งเฮ็ดปวกกัน <coughs> เจ๊ต่วนพี่น้องเอ้ย
หิวหน้าเลยไปเตือนจะมีหน้ากินอยู่
มันมีน้ำเย็นกูรู้กันจักกูให้
ลูกสาวอันหนึ่งเขาซุกตะเว้นก็เลยชวนมาเบิ่งตูบน้อยป้าตวนวะ นอนกินอยู่กับกระดูกอะไรวะ
เบิ่ง
สามสี่กอง
เบิ่งจุ
ป้ามึงกะวะ เจ๊ต่วนเป็นคนหยานผีพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ปัวมาปัวไปไถนาเมื่อคืนนี่ค่ำมืดว่า โอมจิกหัวจิกตีนเลยโอ้โห
โอ้ยเป็นน้ำมีใหญ่กูยังบ่ขึ้นเหยียบเท้าเดี๋ยวนี้
มาค่ำแท้เพิ่น
เฮียน
ขำขี้แม่พี่จัง
คือว่า
หยานแน่บ่หยาน
ลุงวัน ถ้าว่าลุงวันเราบ่อยากมานะโอ้ยเราอยู่กินข้าวพูนคำ
อืม
พูนแล้วเด้อพูนแล้ว
ขนาดอยู่ในเฮือนน่ะก็ยังนอนบ่ได้นะเดี๋ยวนี้นะ อยู่ในเฮือนน่ะก็ยังนอนบ่ได้ผู้เดียวนั่น
โอ้ กูขะเยินพอบักตั้งแต่นอนอยู่เทียงแต่บ่ทันมีเฮือนพอแขกเขาเมื่อบ้านเซ้อกูก็นอนอยู่ผู้เดียว
อันนี้บ่มีแนวอาร์ตนี่แห้งคัก
เข้าเข้าแล้วเข้านะ
เจ้าก็บ่ลงเลย
กูก็นอนกับอีลอยแม่นบ่ลอย
อืม
อืม
จะนอนกับเฮานี่แหละ จะนอนกับเฮากับสาวนอนคนเดียวนั่นแหละ
ดูกะประตวนลอยสิสามตานี่ ตัวน่ะกะ
ตาละสี่คะ
ตัวน่ะกะเขาตัวน่ะนี่เลี่ยนกันในห้องประตวน
มันติดเบิดแนวนี้นะเฮ้ย
ติดเบิดพังโลด อย่าลืมเอาขี้งัวมาโห้ยเด้อ จิไปว่าไปปลูกปังจี้มันบ่ได้อันนั้นได้ต้องใส่ผุ่นนำ
เอาขี้ไก่นะ
ขี้งัวหะเด้
อีหยังปลูกก็ตั้งโอ้ยสลับหัวสลับหางเฮ้ย
ฟังฟัง กินตั้งน้ำหด
เอาพอแล้วนี่เฮ้ย
มึงขึ้นไปบ่ตวน มองเฮือนบุญเขานะ ได้ยังมากิน
แบ่งเอาหลอดเป็ดมากิน
มันบ่หลายบ่เอาได้กูสิเมื่อพาเฮ็ดปวกกิน
กินบ่เบิด
เฮ็ดปวกได้กูเมื่อน่ะกูลงหวยปลาแดกได้พอแกง
พัดอัน พัดอันนั้นก็มีพัดหมูนะ
นี่บ่ตวน กูลงหวยปลาแดกก็พอแทกอีได้กูกูเมื่อน่ะ ได้พอแกงดอกเฮ็ดนี่มีซ้ำนี่มือนี่มือนี่
เออ
มันยังอยู่พื้นดินผู้
มื้ออื่นไปหาไปรถไปเยื้องเอา
บ่ทันเขาดอก
โอ้มันก็มีแต่คนเรื่อง
เดี๋ยวพี่น้องอ่ะดินมูลพอผัวเจตวนกะ ตั้งแต่เที่ยงหน้านางเนาะแต่ว่าลายพูดพี่น้องเด้เฮาสิสิบอก พูดจนฮอดเฮือนหลังนะพี่น้องเด้นะเด้นะพู มีลายพูดเนาะได้พูดละแถวลงไป ลูกจะคนหาคนรวยคนเรือหกไอ้วัน ฮะพูดนะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
หกทั้งพูดเราเองบ่ ฮะ
เจ็ดทั้ง
เจ็ดทั้งพูดพูดเราเอง พูดจากของนาอืมตามนั้น
ตายคนหนึ่ง
<laughs> ตายผู้หนึ่งเดือเจ็ด
เอ้ากูคือบริษัทนี่
ผู้ชายได้ตายนะ
เอาเอานี่นี่
<coughs> น้องเจ้าบ่
น้องน้องอีลุงบ่วะ น้องบ่คืออ้าย
เออโอ้มีตายอีกติ
ตายแค่ผู้ชาย
ตายคิดว่าบ่ได้ตายได้
โอ้ยเฮ้ยสนิทแล้วกันนะแม่มึงนี่เนาะ
เละเลยบ่มีสิ
เอามาหดอีกตวน
โอ้ย
ยังสิป้าซะบ่นั่นน่ะ
อันนี้
เออ จับพอพบปลูกแล้วนะไอ้วัน จับพอพบนี่ซะโลด สั่นๆซะโอ้
เห็นว่าเอามาแล้วก็เขาเด็ดเขาอัน
ก็ก็ก็เหงื่อเขาตาแสบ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 
น้อยกินแม่นี่นะ
ซ้ำกับเครื่องก็มาบาดแดง
ตามนี่พี่น้อง เจต่วนกับพวกน่ะลื่นกันดำละปีพี่น้องแต่ว่าเจต่วนน่ะดูเท่า
เอาเด้อ
ดูแก่นะพี่น้อง
นี่นะนี่โตพี่อ่านหาค่ะ
น่าใส่
นี่ตะกูขึ้นไปหา
อันนี้
โอ้ยมันกับพ่อแกงแน่นนะอันน่ะอากะ
อื ม อันนั้นยังสะ
อันนี้มันโตนี่โตพี่อ่านมึงเอาเยอะมันนี่
เอาน่าใส่น่ะ
เอาไปลงมามึงหาพี่อ่านมึงไปหาดิ
อุ้ยดอกงามเว้ย
โอ้อันนี้ได้
หาพ่อแกงลายกว่าของเฮาอีกบ่จัง
ฮาน ไปล่างไปล่างไปล่างซอยป่า เออบ่เคยบ่บ่
เฮาเมื่อยล่างเฮ็ดแล้วประตัวในเฮือนน่ะก็ได้
อื
อีดำมันได้กินอยู่บ่
ม จะกินกูแบ่งให้มื้ออันแหละแจ๊กแล้วล่ะกะ มาไข่กะย่างน้ำ หญ้าโซ อีแคทพันย่างน้ำลูกอีดำพัน ซ่อมงัว
ย่างน้ำงัว อันประตัวบ่มีอ่ะดิ
หญ้าซะเนี่ย
แบ่งเอา
อีหยัง
ร้อยร้อยมากินมึงดูนี่
แบ่งเอาหยัง
กินหยัง
นะนี่นี่
เฮ็ดพอ
นี่
อิหยัง
เขา บริกินเงินได้เขาจะตักให้
หมูอุ้ยหาละเอาไปกินนะตวน
โอ้ยไปกินเบิดเอาซิมดูร้อย
เขาเอิ้นพะแนงเขาเอิ้นพะแนงหมูแม่นบ่
มึงกินกูจะเอาข้าวกิน เขาจะแกงเขียวหวาน
นั่นแหละพะแนงหมู
เออแกงเขียวหวานเนี่ยคืออัน
ซิมดู
พะแนงหมู
ไหน
นางไปอ่านบอนเฮือน
เจ็บบ่
เขาสังฆทาน
บ่ร้อย
อืม
พาเพนอยู่
เออของเจ๊เขาจะเห็ด
บ้านนาหัวคำพี่น้องเอ้ย
เจ๊เขาจะเห็ด
เอาไว้ให้ลุงกินแล้วนะ
บ่ว่าให้ลุงกินรส เดี๋ยวมาปาดไว้นี่
มาแตงนี่ใช่
ข้าวก็บ่ได้นึ่งโอ้
เออก็เอาลงมา
บ่ได้เจ้าบ่นึ่งข้าวแรง
แบ่งเอานี่ได้ร้อยกินบุบดนี่
เออละเป็ดนะแบ่งมาเออ
ลาบเป็ด นี่มา
อืมพี่น้องเอ้ย
นี่กับสมเห็ด
อันนอนน่ะก็นอนขี่ไหลลงหัวพี่น้องเอ้ยมันค่อยลงหัว <laughs> หนากองพรน่ะร้อยกองพรน่ะอยู่แถวน่ะสามสี่กองบ่อนพังก็อยู่ในใกล้ๆอะไรพี่น้องเนี่ยๆๆ
มันเข้าไปหาล้ำเลยบ่มี
ห้ามบ่ได้มานอนเลิกในนี่คุณแหละ
เฮ้ยคือมึงก็ยังสิแม่ย่านมึงก็ย่าน
นอนเฮือนเดียว
เฮ้ยขยันสิบ่มีไผผ้า มีไผผ้ามันยังย่าน
เด่นนี่แล้วก็ต่อไฟนี่
ใต้ก็ใต้ใกล้เจะคล้าของเกินดอกมันนะฮะละใหญ่ไปทางอื่นผู้ใหญ่ไปผู้อีกตัวผู้
นี่พี่ไอ้มือทางไปนี่ก็คุ้งเดียวเห็นแล้วนี่ เห็นหัวพูน
อืม บ่คันทางป่ามันก็สิบ่เป็นตาย้านดอก มึงย้านย้อนป่า
เดียวไปมันตีตีคือยืนถึงถึงถึงนี่เนาะ
เออ บ้านนี้น่ะดอกไผ่เขาเที่ยงหลังน่ะก็สิซ่องนี่ เฮือนหลังนั่นน่ะ
คือสิยืนถึงถึงถึงนี่
โอ้
คิดในใจ เอาแบบในหนังค่ะดิเนาะเขาก็ออกมาส่องมันคือกันแล้วเห็นคือกัน
ถ้าแม่นอายับมาทางเหนือ
อาบน้ำนี่
เนี่ยบ่ ถ้าแม่นตวนป่าเจ้ตวนแปลนแล้วก็ยังป่าเขาเขาก็บอกว่าอันนี้ดินเขา คันเขาคันเขาบ่ทางมันก็หกคือเก่า
เอ้ยกูเก็บผู้วาง ผู้วางนี่ได้เหรอ
มากระถางไปน้อยหนึ่งพี่น้อง ยังอีกสองสามหยกก็แล้วแหละ
แม่หินสม
โอ้ยเอาให้ป้ามึงหุบมาหาเห็ด ข้าวแรงก็บ่ได้นึ่งอยู่สองเท้ากินไปงอมๆแงมๆอยู่ไปแบบ พอเพียงนะก็เพียงพอ ขึ้นไปแก่เอาเด้อถ่านสอบหนึ่งนะ กูสิ บอกว่าอัน บอกว่าไอ้ท่อนให้มาเอาถ่านสอบหนึ่งแล้วไปแก่มาดังแล้ว
มันเที่ยวไปเที่ยวมาคือมันเก่งมากเงินที่ตวนเงินเที่ยวมันมาโลเป้า
จากเล้วมันจะเห็น
โทรบอกมันเด้อ
มึงอยากได้มึงขึ้นไปเอาโลด ถ้าเขากายเลยเขาแข่กายมึงหากูไปได้ฮะ
เฮ้ยจะเบิ่งน้ำมันรถแล้ว แล้วจะเบิ่งน้ำมันรถแล้วด้วย
มันหลุดสิไปเติมอยู่
ให้ไอ้วันน่ะขึ้นไปเอาใส่ทางหน้าลงมามันบ่ได้ไกลไปได้เฮ้ย
กูสิไปเติมอยู่
เออประตูนี่เนาะ
คือบ่หนึ่งคันว่าบ่อยากก็คือบ่หนึ่งไปใส่สองผิดเมียนตัวบ่บ่ต้ม
พี่ไอ้มึงว่าสิให้กูขันสม
อ๋อ
เฮ็ดเสะ
สิขันทางเฮ็ดเพาะน่ะ
เฮ็ดพอน่ะสิต้ม
โอ้โหเฮ็ดหน่อยเดียวสิขันสมพี่น้องเบิ่งไง
โอ้ขันแซ่บเด้อโอ้กินสองขับสองขับบ่ได้สองขับ
เขียวประตู
ว่าจะซ้ำไม่ใหญ่ แม่ซ้ำไม่ใหญ่เจ็ดสิบ
นี่ว่าตวนคันเฮ็ดเทิบลงมานี่ก็สิโอเคนี่กูว่า มันนั่งบนเศร้า
ว่ายันมันกินผมเคย
บ่นั่งบนเศร้าเอ้ยน้องมากก็สิโอเคสิกรีดพี่ซัง
นั่งก็นั่งแล้วนี่เนาะ
โอ้
เอาพัดลมเข้าไปเมียนข้างใน
ประตูเนี่ยคือว่าต่อออกเลยจะตัดเตียง
อันสูง เทียงสูงโพดแล้วสิขึ้นไปนั่งเต้น
หัวมาตีหัวละละไปเลยปะหัวดู
นี่นี่มันบ่หัวจะประตู
อืมโซน หัว ผักเลยนั่น
อัน ตอนฝนตกแห้งๆแล้วมันบ่ได้หัว
เห็นติ่งบ่เลยบ่หัวเลย
บอนว่ารถไถเพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ย บอนงัว
เป็น
บอนงัวหาตีมันหัว
อืม
ฮึเปียกเป็ดเป็ด โอ้เลี้ยงงัวเจ้าของเผากะเจ้าของอะไรพี่น้องเอ้ย
ดำจะวันบ่มีแนวกินเลย
จักแล
บ่ได้แบ่งให้เอื้อยกูแกง
ก็บ่จักมีแต่กูแบ่งแกงไปให้ตั้งแต่มื้อพู้
เช้านี่ก็โทรมาจอบอยู่
ราคามึงรู้ต้น
นี่เอาหนึ่งอันหนึ่งพัดกับกระเป็ด
เพิ่นเพิ่นลงมาจังสิมาแวะเอา
หลายอยู่บ่
โอ้ยพัดสิเบิด
เออ ลงมาเสียง
เอาเมียมันกระบูด
ลงมามาแบะเอาเอาคือบ่ขึ้นไปใส่ตู้เย็นไว้ซะ
บ่เอามากินโล
โอ้ยลาบเป็ด เป็ด
กิน
เป็ดกาบ
เป็ดมันเป็นแพ็คค่ะนี่
อ๋อเป็ดเป็ดเออเป็ดเป็นโตน่ะ
อืม
อื
เราเห็นเป็นแพ็คเป็นแพ็คอันออกมา
ม นางก็ห่อแนวกินลงมาสู่ลูกสู่ผัวกินพี่น้องลูกบ่มี
พร้อมเลย งัวจะไปพี่เบิดเลย
มีลูกสาวอยู่สองคนก็แยกย้ายซ้ายสวยไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาลูกอีกซะต่วนเอ้ย
ไม่ตายเลย
สี่ สี่สิบสี่แล้ว
ชราความลาไม่ตาย
สี่สิบกว่าแล้วเอาลูกอีกซะตัวนั้นมันสอน้องอันนี้ไปอยู่น้ำผัวน้องเอิญกับ
บ้าลูกอีกแหงสอกว่าเก่า
น้องเอิญก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องมันก็ไปไปมาๆแต่กลับกรุงเทพแต่ว่าบ่ได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ มันก็กลุ่มโตมันนั่นแหละหาเช้ากินค่ำมันนั่นแหละ มันก็ขึ้นอยู่น้ำดวงชะตาวาสนาได้พี่น้องเออจนแบบว่า
ไปเฮ็ดงานปฏิ
เออไปเฮ็ดงานผัดลางเทื่อผัดเงินเดือนก็ถึกๆค่าห้องค่าน้ำค่าไฟก็เบิดแม่นบ่พี่น้องถ้าผู้เฮ็ดงานน่ะมันสิเข้าใจเนาะ
มาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
ซื้ออยู่ซื้อกินอีกกุมปากเจ้าของนั่นแหละ <coughs> ลูกก็หั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือลูกหั่นแหละลูกกันยังวะ มันบ่คืนขนาดเฮาเองไปเฮ็ดงานมันยังบ่ได้เนาะ
อยู่เป็นบุเก็บอลิเลย
คันบ่เก็บอลีลอคันบ่เงินเดือนแบบหั้นน่ะพี่น้องเอ้ย คือดีแท็กนี่แหละนี่นะ คู่หนึ่งหมื่นสี่ห้าสิตัวหยัง คือหนึ่งหมื่นสี่กินอยู่กินน้ำเพิ่นเบิดแต่ว่าแนวกินน่ะซื้อกินเองข้าวน้ำน่ะอยู่น้ำเพิ่น ตามมันแหละพี่น้องอะไรกันแนวกินซื้อกินเองบางทีก็ไปเก็บในสวนเพิ่นมาเฮ็ดกินนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย ผู้งัวมึงน่ะตวนไปฮอดหน้าบ้านครับ
เฮ้ยเฮ้ยงัวเข้าตารางเขาแล้ว
เร็ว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 
พูนพูนมันเข้าไปฮอดรถไถเขาแล้วผู้ จักสิแนวใดแล้วยังว่าดีแท็กกับเมียก็พังเบิ่ง
เขาหน่อยเขาผูกไหวเนาะฮะ
คันวาง
เอามาเขาลักเลยมาเขาลักเลยคำเลย
เงินเดือนคันหวังประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนี่สิโอเคอยู่ในเนาะตวนเนาะ
อืม
หมื่นสี่นี่มันสิเหลืออยู่บ่เฮาสิถาซ่อมเบิ่งพี่น้อง
เรือก็สิเรือโบราณ
จักเข้าไปมันที่เท่าใดเฮาจำบ่ได้เหลือก็สิเหลือบ่หลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแต่ขนาดนั้น เงินเดือนสองหมื่นปลายกินอยู่ตัวเองของเสาเขาซื้อก็ยังซบก็มีก็ยังสิเรืออะไร
ว่ามึงไปเฮ็ดมึงเฮ็ดอยู่แถวใดก็ตวน
ชลบุรี
ชลบุรีร้านอาหาร
อืม
อาหารแบบ หยังก็อาหารบ้านเฮาน่ะอีสาน
อืมอาหารอีสาน
เงินเดือนเท่าใดก็
วันหนึ่งสี่ร้อยแปดสิบ
คนหนึ่งนะ กินห้องสาวเขาซื้อ
ของเสา เขากินของเขา
อืม
ทันหยุดกินตัวเอง
บุ้ยมือหนึ่งกับสี่แปดร้อยผู้สองคน
อืม ก็ยังบ่ได้
โอ้ยมันเห็นกันมีแต่แนวแพงๆแล้วอยู่พวก เยี่ยมละ
ข้าวเหนียวนะสิบบาท สิบบาทได้ก้อนหนึ่ง
จักเฮาสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยตามที่เข้าใจกันนั่นแหละ ลูกมันก็เขาก็
เขาก็อยากได้เพราะตายเลยแต่มันบ่ได้
แม่นไผสิบ่อยากได้นะพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ว่าอั่นลูกเด้ซะลูกก็คันว่ามันได้นะเห็นเห็นว่าสิ่งของได้หยังอันนี้คือเห็นนั่นแหละ คือเฮาเว้านั่นแหละเงินเดือนก็ได้
เงินเดือนละอ้าวคือนางเอิญกะเงินเดือนเราละหมื่น
ทำ อืม
ห้องพระเจ้าห้องพระสองพันหา
ฮอดแต่หมื่นน่ะ
เงินเดือนหมื่นบัดชื่ออยู่ชื่อกินเอง
ค่าห้อง สองพันห้า
อืม
สิเหลือหยังแหละ
สิเรียนหยัง
ข้าวซื้อห้องเช่าข้าวซื้อเสียค่าน้ำค่าไฟอีกต่างหากหาแต
ค่าค่าน้ำค่าไฟ
่ สิเหลือหยังแหละพี่น้องเอ้ยผัดกินคุมื้อแม่นบ่
กินคู่มื้อ
สแต็กนมคุมื้อพ้อกันคลิปหน้าเว้าหลายพี่น้องเอ้ยตามที่เห็น
เขาทั้งหลายเขาก็อยากให้แม่ดอกมันหักบ่พอได้
อืมแม่นนั่นแหละพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน อยากให้เจ้ต่วนทางออกไวๆอยากมาเห็นนี่นะพี่น้อง ทางไวๆเนี่ยเด้อต่วนเด้อ
แล้วยายมันคือพัฒนาตอนแรก
ทางไวๆออกไวๆเนี่ยเนี่ยยังบ่ได้ไกลปานใดหาจากหนทางนะสอมลงต้นไม้ก็ได้
เอามาปลูกเลยมาปลูกแล้ว